สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว สวีดัสสวัสดีค่ะทุกคนพบแม่จ๋าพาเพลินกันอีกแล้วนะคะวันนี้เราก็พาทุกคนนะคะมาทัวร์ป่ากันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้จุด มุ่งหมายของเรา นะคะ แม่จ๋ามีอุปกรณ์พร้อมนะคะจุดมุ่งหมายของเราวันนี้นะคะ มาเก็บเห็ดหูหนูกันค่ะมาตามล่าหาเห็ดหูหนูกันนะคะเดี๋ยวเรา นะคะไปตามล่าหาเห็ดกับแม่จ๋านะคะไปช่วยกันเก็บดูซิว่ามันจะมีไหมนะคะ ไปกันเลย จะมีไหมเอ่ย เดี๋ยวเราไปตามหาเห็ดกัน นี่นะคะทุกคน เยอะเลย ไฮ <laughs> ผู้บ่าวน้อยมา ผู้บ่าวน้อยก็จะสงสัยสินะว่าทำอะไรของมันวะ <laughs> นี่ โอ้ยกิ่งน้ำ นี่งามๆเลย วันนี้ได้เป็นเป้ มันอยู่ในซอกเนาะ อ๋อเล็กๆน้อยๆยังไม่โตมาก เจอแล้วเจอแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปหากันดูสิจะมีไหม เห็นอยู่ดำๆมันจะใช่หรือเปล่า อันนี้มันก็ใช่อยู่นะทุกคนแต่ดำจังเลย <laughs> มัน มันไม่สีน้ำตาลเนอะมันดำดำ โดนฝนมากอะมั้ง กินได้ไหมนี่ ดำปิดปี มีสีเหลืองด้วยนะ ดูต้นนี้ ย้อนแสงเลยนะทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนู่นสุดปลายเลย นี่ โอ้ใช่ทางนั้นเลยดำๆเต็มไปหมดเลยนู่น นี่ก่อนทุกคน เยอะแยะ นั้นยันปลายเลยเนี่ยนะโอ้ย <laughs> มาเป็นเป้เลยนะ มีคนมารับ มีคนมารับ โอเคนะคะทุกคน แล้วก็เก็บเห็ดได้เยอะพอสมควรนะคะ โอเค นะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไปกินหรือว่าพาไปเพลินไปอะไรยังไงแบบไหนติดตาม Subscribe แม่จ๋าไว้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่จ๋าพาเพลินค่ะ เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย